จ้ากาบสวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องปองปายนาัเบิร์สุขูสุกคนเดอ้อฝั่งลาวฝั่งไทยแต่ผู้ที่อยู่ต่างประเทศนัานเ้อจ้ายินดีตอนทับเขาสู่สองสาวลา,าวสาสวรรค์จ้ามาพอกับสาวแก่ในบรรยากาศยามแรงน้องพี่พี่เนาะมี่สาวแก้วก็จะพาพี่ๆออกมาสม้มถนนห้ทนทางทงไฮทงหน้านอนนำหมกแกงมากพี่พเอ้ยแต่ก็ไปส้มขัวไม้ของบ้านสาวแก้วน่าจะเนามะมูลราคาสางนี่ประมาณ สองล้านหรือสามล้านบาทไอพี่น้องได้ยินแต่อันเพิ่นเวา้นนาเนาะจะเนาะประมาณสองสามล้านเนาะพี่จะไปชมบรรยากาศน้ำสาแก้วเลยเนาะเบิ่งอันทงไฮทงหน้าบรรยากาศดีขนาดย่มแรงพ,พี่เอ้โอ้หนำหมกแกงพ,พี่เลยพวกนนำหม่าเนาะบ้านสาแก้วบ่ได้ตึกสะดุ้งเนาะบ่ได้มายกย่อเพราะว่านานีบ่มีปลาพ,พี่เอ้ ปลาโบถือสะดุ้งสมุนทีคัวบานซาเกวในประเภทคัวใหม้นะคือน้ามูลราคาประมาณสองล้านหรือสามล้านบาทนะพี่พี่จ้าคัวเล็กนะจ้าปลาล้านชายออกมาเบิ่งน้ำแกงนะจะเนาะถุงไฮถุงหน้ากับคุณขึนกับบานกะบานหมู่เนาะอ๋อตังคนเปินกา า้วยเอางัวเขาบ้านเนาะย่อน่าหํามากเนาะใยญ่คาเมิดตืนตาไปเลยอหญมันมากอย่เยอะให่เป็นหําคู่อะหัวเป็นลายโตเนาะคุณงัวเป็นลายโตขนาดเนาะหัวค้วยเพินอู่ดามากกดินจือนเลยพี่เอ น้ำรุนไห้รุนขั้นเลยเนาะฝนตกเหนอือเพื่อนว่าบ้านเจ้าเกลียวไปตกเนาะฝนตกทางเหนอืออันนี้นำมาด้ทางเหนอืนอเนาะพี่ๆเนาะคือสิตกแห้งขนาดแจกในไลท์หอดมาพีเนาะจา้าว้าวมาส้มขัวไปรุ่นบ้านเจ้าเก้วเนาะจ้าะโอ้ทางนี้รถมีแต่รถเว็บไทยเด้อพีพีเอ้ยเพื่อนนะ มีแต่รถมาแต่ทางฟังไทยน่าจะน้อคุณนะข <Okay. S 1> ับขี่สะดวกสบายน้อคุณ <Okay. S 1> อันนี้ถนทนทนทางบ้านเสาแก้ว,วน้างชมยทุ่งน้ำเมิดมากหลยพี่เอ้ยบรรยากาศดีขนาดน,นอยย่มแรงเสียงกบเสียงเขียนห้อง สน,นันบรรไว้เลยพี่ๆเอ,อ้ยหมือนแรกนี่คือการโกบเนาะการเขียนนี่คือจะเป็นเทียงไฮเทียงหน้าแคมแคมบานเพิินพนชิบ,บูกต้นไผ่ต้นมังม่วงเนาะพี่ๆว้าวรถวีโก้อาจจะเนาะ โตโยต้าหลุดรูเมืองเราส่งตรงจากประเทศไทยน้องพี่น้องครัวเป็นตื่นเต้นเป็นเห็นปลาอ่าทำเอ้ยทุ่หญ้าทุ่หญ้าทุ่หญ้าป่าลูกอยู่ลูกซื้อผีหันมาผีหันมาผีหันมาหาอันกลองอ่ะทุ่หญ้าป่าลูกทุญ่งหญ้าทุ่หญ้าเอ้ยิ้มยิ้มยิ้มแน่มองกลองมองกลองแนม แนมขึ้นมาอืมอันนี้กันลูกชายอะทุ่ญาทุญา,ญาป่าลุงโล่อาสบายดีบรรยากาศเพิ่นคัวนะนี่พี่น้องมูลค่าสามล้านบาทได้ซัมนี้เพิ่นว่ามานำมาแล้วดินกับกาลังเห็ดแหลมใหม่ๆเนาะ ไก่เลยอยากเจือนในทา้งฟางนั่นไะทา้งฟางนั่นอยากเจือนลุ่งไปีพีเลยโบเดมาตรฐานปันไดนะจ๊ะเนาะขี้ดินเพิ่นน้ำไหลเต็มเลยอันนี้คือหองไก่บ้านเนาะท่านั่าก็จะเป็นหมู่บ้านอยู่นะหมูม่บ้านเจ้าแก้วอยู่นาะอันนี่นจะเป็นหองครัวขามหองน ป็นยามหน้าีเนาาะมฟังนี่ก็จะอันเป็นนําออกบอเนาะพี่พี่เนาะบาดซาก,กว้วเพล่ผเอิญนําออกโอเนาะแต่งแต่เพ่ลเฮ็ดหลายปีแล้วเพ่ลเอินว่าสร้างเวียดเนาะเพราะว่าคนเวียดมาเฮ็ดหายบอเขาไปได้ลูกบอเขาไปเด้อ,อดนําสีออกโอนี่เนาะคนเบิร์ตหมู่บ้านคือใส่นําในนีพี่พี่เอ้ผนสีได้ขึ้นเนาะ ได้ขึ้นไปอันเขาทางหมู่บ้าน,านแะไรค่ะแน่ว่าบาบได้นำกระซิไล่ทิมที่ซื้อนะพี่ๆจ๊านี่ถืออย่าว่าไร้ทิมที่ซื้อเพิ P ่นเฮ็ดม่านนี่เพิ่นเฮ็ดม่านนี่หลายปีแล้วตั้งแต่ข้าวสแก้วอันยังเขาห้งเฮียนจือได้นะพี่ๆแตงแต่ข้าวสแก้วเขาองเฮียนเพิ่นเฮ็ดสร้างเบียดนี่เนาะก็คือละอันสิว่าอันเศร้าวกว่าปีแหละเนาะพี่ๆอันสร้างเบียดอันนี้เนาะ คือคนเวียดเพิ่นมาเห็นห้เพิ่นมาคุดขนอีหยังกะบบฮู้นะเนาะสาวแก้วกะบบจกักตั้งแต่สาวแก้วอันพอจือได้เนาะว่าเพิ่นมาคุดขนหาอันอีหยังบจ่จนะักเนาะพี่ๆจา๋าน่าจะเป็นน้ำมันบ่หริเวหยังแหละแต่เพิ่นนุดให้แล้วเป็น,น,เ,ปนเป็นบอ่อหนามเลยเนาะพ,พ,พี่น้องก็คือคอนก็ดใสเบิดหมู่บ้านเลยอันก็คืออันนี้แหละเพิอเ่อนมา แล้วก็คนหมู่บ้านนี่เพิ่งเกิดมาเป็นสางเวียดเลยน่ะพี่ๆเนาะเป็นเฮตุให้เบลยว่านำออกโบเนาะจ้ะนำไซส์ไซส์เลยพี่แต่ว่าเฮงเลยนะเพราะว่าทนแดดทนฝนกะซีมีขี่ไข่มีขี่สนิมขึ้นเป็นเหลืองธรรมดาแนละ้วอย่เพราะว่าอยู่กลางทงไฮทงหน้าแต่ว่านำไล่ตลอดเนาะ แบบนี้เลยคนใส่ทั้งหมู่บ้านเพิ่นได้ขึ้นเนาะเพิ่นก็เก็บค่าน้ำค่าไฟบรรยากาศที่พีเลยน้ำลายมาเลยหล่นไ้หล่นข้างงัวควุ้ย คือรัวบานเสาแก้วเนาะเห็ดหม่ฮ้ากระไดปีนี้แหละพี่ๆเอ้รัวกระไดเพราะว่าแต่ละปียังเป็นรัวใหม่คือเสาแก้วท้ายหายพี่ๆเบิง้งแ้งแ้งเฮงผุนนอกรัวใหม่แบบนั้นบีน,นี้ได้เป็นรัวเล็กครัวดินแล้วพี่ๆเฮ็ดดีขนาดเบิง้งคุณพันยุกย่อมาาดโบเนาะ โอ้ยถือบบน่ะม่แม่สแกงลูกปยาคุณเถาคุณยกย่อแล้วคุณมากขนาดเลยนี่หนามมาหลายโบแมนโบแมนหนาป้ามัเก่วับโบมี่เลยป้าคุณเลยน้ำอ้าปีนี้มมนผ่าโบมี่เนาะให้ได้สะ เออปีนี่ซางบะม,มี่ปลาจะกไปเซเบิร์ตเออผุนลาอันหฮาวาแบบว่ายิ่มเดือนเก่าเดือนชีพนะคุณเนาะเดือนเก่าเดือนซีฟเนี่ยชิลาให้ปลาเนี่ยเพราะว่าต้นต้นปีจะบ่อได้เด๊น้ำแห้งขนาดเอเอตอนนี้ปลายตัวหน่อยจักได้กางคืนจะถือคุณ เด็กๆนเดี่ยอีกแล้วประคอประคอบัวเอ้ยบอกมีสามมีแต่น้ำมาถืกนะคุณนะอยน้ำเห็ดจานพานนีเนาพีดีนะป้าอ้าวโดนเลยอะไรแม่นมา จะดึกงนั่นี่นะเศร้านี่นะอเออตอนเศร้าผัดมีเนาะตอนแรกผัวบ่ถือมีอยู่ในป้าผัวแม่ทุ่งๆๆๆพอแล้วผัวนายบ่ถืนะอเนาะฮะป้าเห็นว่าซ้ำนั้นกะอันยูสี่หอดแปดซิปเลยเพื่อนก็ยังแข็งแห้งอยู่ผัวนายแบกสะดุ้งงั้นด่างมักใหญ่หกสอกผัวผัน่ะเจ็ดสอกบอกผัวน่ะเจ็ดสอกแปดสอกผัวน่ะ แก้งแห้งเนะาะชาวบ้านสาวแก้วไปลูกไปเมือม่อเมือม่อบ้านนี้โอ้ยเมิดมาแล้วพี่ๆเลยเนาะนี่เนาะสาวแก้วกับผ้าพี่ๆส้มบรรยากาศทงไฮทงหน้าน,านำออกแกงส้มคัวเห็ดใหม่เนาะหมู่บ้านสาวแก้วเนาะ นีม่มเงือไม่ได,ดพ้พี่เอ้ยถึงไหนเนะาะคลิคคปนี้สาวแก้วก็ขอจบคลิปไว้ซนมิเด้อพี่พีเด้อร์มาคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ไหนเจอพอกันคลิปหน้าจ้าอ่ะบ๊ายบายบ๊ายบายป่าลุงก่อนบ๊ายบายทุยานำ้ำทุยานำ้ำทุ